สวัสดีมากครับ พบกับ Mix ใน in the MIX online นะครับผม และวันนี้เราก็มีแขกพิเศษรับเชิญครับ นั่นก็คือสมาร์ท
สวัสดีค่ะสมาร์ทค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เปิดกระเป๋า unbox กระเป๋าค่ะ
unbox กระเป๋า
ใช่
ได้ใบไหนมาอยากรู้จังเลย
เพราะว่าเพิ่งซื้อมา
เหมือนไม่ได้ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันแหละ
<laughs> นี่มาแล้วก็เปิดของอะไรกัน Louis Vuitton นะครับผม นะน้องหันหน้านี้ก่อนจะได้เห็นโลโก้นะ
นี่แล้วด้านนี้
Louis Vuitton อันนี้มันจะเป็น
เฉพาะ
เฉพาะช่วงนี้เนอะที่จะได้ถุงแบบนี้นะครับผมนะเป็น
ช่วงนี้ ใช่
Louis Vuitton แบบนี้แล้วก็เป็นหน้าคุณ Vuitton นะครับผมนะคุณ Louis Vuitton แบบนี้นะครับ มาเรามาดูข้างในกันเลยนะมาแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับสมาร์ทนี่แบบเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยทำงานด้วยกันนะครับผมนะนี่ฮึบกล่องใหญ่มาก
ใหญ่มาก หนักมาก
เป็นคนแกะถือให้แกะเลย
ถือให้แกะเลยใช่ไหม
ต้องทำพิธีเปิด ฉลองกระเป๋าเพื่อน
มีการ์ดด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่อ๋อการ์ดก็เป็นแบบหน้าคุณ Louis Vuitton เนาะหน้าเป็นหน้าคุณ Louis Vuitton แบบนี้นะฮะการ์ด
ข้างในมันก็จะเขียนได้ปะ เขียนการ์ดสมมติแบบเราอยากจะซื้อให้ใครอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เหมือนเป็น gift อะเนาะ
ใช่ มีจดหมาย
<laughs> จดหมายผิดซอง <laughs> ซองนั้นเป็นของพี่
แต่คือเราซื้อให้เราเองค่ะ เราเลยไม่ต้องแบบเขียนนะคะ
ใช่แล้วก็นี่เป็นริบบิ้นก็จะเป็นแบบว่าเป็นลายหลุยแบบนี้นะครับนะอันนี้เป็นลายใหม่เนาะ
อันนี้ลายใหม่เหรอ
ใช่ก่อนหน้านี้มันจะ different ต่างกว่านี้
แล้วลายเก่าเป็นแบบไหน
ลายเก่าโอ้ขี้เกียจหาให้ดูอ่ะไว้เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูแล้วกันนะโอเคมา พร้อมอ่ะเปิดแล้วเชิญเปิด เปิดเลย
เปิดแล้วนะคะ
ชาดา
ข้างในนะคะ
เป็นถุงผ้าใบใหญ่แบบนี้นะครับ
โอ้ยหรูหรา
นี่คือแบบว่าซื้อมาแบบว่านานแล้วนะก็คือยังไม่ได้แกะจะเอามาแกะในรายการนี้นะครับผม
ยังไม่ได้แกะ
ขอเอากล่องวางข้างล่างก่อน
อันนี้ต้องให้เขาดูไหมว่าเราซื้ออะไรมา
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องโชว์ถึงขั้นแท็กมาเรามาเปิดเปิดแล้วฮึบ
นี่ค่ะ
และนี่ก็คืออะไร
อ่ะบอกสิรุ่นอะไร
On the go PM นะครับไม่ใช่ On the go MM นะครับผมนะ
ใช่ PM ใหญ่ไปเรา
PM เล็กไป
เออ PM เล็กไปใช่อันนี้
PM คือรุ่นเล็กนะถ้าเกิดตัวรุ่นใหญ่จะเป็น
M รุ่นกลาง GM ใช่
GM อันนี้เป็น MM ตัวนี้นะครับก็จะเป็น monogram นะครับเป็น monogram แล้วก็ monogram reverse นะครับผม reverse ก็จะเป็นสีอ่อนเนี่ยแล้วสีเข้มจะเป็นตัวอักษรเป็นพวกดอกไม้พวกนี้แทนนะครับผม
สองสี เหมือนได้กระเป๋าสองใบอ่ะ
ใช่ และใบนี้ก็จะเป็นแบบ made in France ด้วยนะครับด้านในนี้นะฮะมีสแตมป์สีทองเนาะแล้วก็ป้ายสีดำแล้วก็มีช่องซิปด้วยด้านใน แล้วก็มี slip pocket อีก2ช่องนะ
ข้างในก็เป็นสีแดงสวย
แต่สีแดงปังจริงเป็นสีแดงที่แบบแดงแดงจริงอ่ะ
อืม ใช่ สวยนะ
แล้วก็ช่องซิปนี้กะไว้ใส่อะไรครับมีความลับอะไรหรือเปล่าที่ต้องใส่ข้างใน <laughs> ของแบบไม่ค่อยได้หยิบใช้เนอะอย่างพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไว้แบบว่าข้างในลึกๆหน่อยเพราะเป็นของสำคัญ
ใช่ใช่ จริง
อ่า
สวยนะ
ทำไมถึงเลือกซื้อใบนี้
คือจริงๆอ่ะเราจะไปดูกระเป๋าสตางค์กันใช่ไหม
ใช่ เราจะไปดูกระเป๋าสตางค์เนอะแล้วเป็นใบยาวๆนะก็บอกว่ามาร์จะเอาใบยาวๆไปทำไมก็เอาเป็นแบบ wallet on chain ไปสิจะได้มีสายด้วยสะพายด้วยเวลาแบบอยากใช้กระเป๋าตังค์ก็ถอดสายแล้วเราก็ไว้ในกระเป๋าเออใช่แล้วถ้าเกิดอยากสะพายวันไหนอยากสะพายก็สะพายได้เปลี่ยนลุคได้นะ
ใช่สะพาย ถอดได้ ก็ถือเก๋ๆอะไรอย่างนี้ แต่พอไปปุ๊บ
ไม่มี ของที่ต้องการไม่มีและอยู่ดีมันก็หลุดออกมาสมาร์ทก็หลุดออกมาว่าอยากได้
ไม่มีค่ะ
tote
เพราะว่าเป็นคนแบบ ชอบใส่ของเยอะอ่ะนึกออกปะเออแล้วใบที่ใช้อยู่ก็คือแบบมันก็ขาดแล้วเก่าแล้วหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืมเย็นมากพูดเลย <laughs> เป็นคนใช้ของคุ้มมาก
อย่ามาโชว์เขาเลยเนาะ
<laughs> เออแล้วก็อยากได้ tote ก็เลยนึกถึง Neverfull
ใช่
Neverfull เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เป็น tote แล้วก็ราคาน่ารักอยู่ระดับหนึ่งแม้ว่าจะขึ้นมาแล้วก็ตาม
มันขึ้นทุกปีหลุยอ่ะ
นะ ใช่ตอนนี้ Neverfull มา 50,000นะ
ใบนี้ก็ขึ้นนะ
Neverfull ตอนนี้50,000เท่าไหร่57,000 55,000 ประมาณนี้อืมนะแล้วก็
ใช่ประมาณนี้
Neverfull ที่ต้องการก็จะเป็นอะไรนะ Monogram
Monogram สี monogram สีน้ำตาลก็ไม่มี
อ่าและมีไหม ไม่มี
ไม่มีก็เลยแบบ น้อง SA เนาะเขาก็แบบพี่ลองดูใบนี้ไหมคะเขาก็เลือกมาให้หลายใบมากเนาะแบบให้มาลองพี่ลองสะพายดูก่อนค่ะไม่ชอบไม่เป็นไรเราก็สะพาย
<laughs> อ่าใช่ จะบอกว่าน่ารักมากให้ลองแบบเต็มที่มาก
แต่ราคาก็คือ
และราคาก็เต็มที่เหมือนกัน
ราคาแบบน้องไว้ก่อนค่ะ
เออ นะแต่ก็น้องเขาน่ารักนะครับแบบว่าให้ลองหมดเลยแบบว่าลองก่อนไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใบนี้เราได้มาเพราะว่าได้มาถือลองใช่ไหม
ใช่ ใช่จริงๆอยากได้ tote มาเอามาใส่ของแบบที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบ
อืม
เป็นใบเดียวที่แบบว่าใส่ไปทำงานก็ได้ไปเที่ยวก็ได้คือแบบลุคมันแบบมันไม่ได้แบบ แก่เกินไปเนาะดูแบบมันดูคลาสสิกอะดูแบบ
อ่าอ่า อืม
วัยรุ่นก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างคือแบบมันมีสองสีสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีน้ำตาลแบบ
อ่อน
เป็น reverse เนาะ
มันก็จะแบบทำให้เราไม่เบื่อเวลาใช้อะไรเงี้ยเวลาแต่งตัวเราอาจจะสะพายสีใดสีหนึ่งออกอย่างเงี้ยบางวันก็เปลี่ยนด้านอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็มันสามารถแบบถือเป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็นี่ข้างในมันมีหู
อ่า นี่มีหู
สามารถสะพายไหล่ได้
แต่สายตัวนี้ถอดออกไม่ได้เนอะเนี่ยแต่ขึ้นไหล่ได้เป็น
สะพายไหล่
shoulder bag ได้
ใช่
มาตรงกลางหน่อยก็ได้มา
กับ
อ่า
เห็นไหมอันนี้ก็สาย แต่นี้คือเป็นรุ่นใหม่นะเท่าที่ไปดูมาคือรุ่นใหม่อ่ะมันจะเป็นสายหนังสีดำถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบลาย
อ๋อ
monogram เลยแต่เป็นผ้าแคนวาสซึ่งแบบ
อ๋อเป็นสายแคนวาสไม่ได้เป็นสายหนังแบบนี้
ใช่ ซึ่งแบบเหมือนกับคนซื้อไปแล้วเขาก็แบบมา complain หลุยส์ Vuitton แบบใช้แล้วแบบ มันแข็งสะพายไหล่แล้วมันเจ็บใช่เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสายหนังสีดำซึ่งแบบเราก็แบบ
อ่าอ่าใช่มันจะเจ็บมาอ่า
ไม่ได้ติดนะถ้ามันเป็นสีดำมันก็ดูเก๋ดีนะเออ
อืมอืมแล้วก็ตรงนี้เนอะมันก็จะมีที่ล็อกด้วยเนี่ยเวลาแบบว่าปกติอะกระเป๋า tote ส่วนใหญ่จะไม่มีซิปใช่ไหมแต่ก็แบบ มันเพื่อความสะดวกในการหยิบเราไม่ต้องรูดซิปตลอดเวลาอย่างเงี้ยอย่างสมาร์ทเงี้ยพกร่มพกขวดน้ำพกทุกอย่างคือพกทำไมอะ
เอ้า ก็โลก
<laughs> ก็คือเป็นแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเขานะเขาเป็นคนดูแลผิวพรรณอะไรอย่างงี้
ใช่ คือมันติดอ่ะเออมันอยู่ในกระเป๋าของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยกระเป๋าตังค์ล่มขวดน้ำ
อ่าอ่า อืม อ่า
แอลกอฮอล์ใช่ปะ
อืม
แป้งลิปอะไรพวกเนี้ย
มันสารพัดสิ่งเพราะว่าเป็นคนรวยด้วย
เพราะต้องใส่มาให้หมดถ้าเกิดแบบเราอยากได้ของแล้วแบบหาไม่เจอมันก็จะหงุดหงิดแบบอ้าวอยู่บ้าน
อ่า <laughs> เออเออใช่
ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดใบเล็กกว่านี้ก็แบบใส่อะไรไม่ได้
อืม นี่คิดว่าตอนแรกอะที่เราก็มานั่งคิดไงว่าจะรอ Neverfull หรือว่าจะมารอ on the go ดีหรือจะเอา on the go ไปเลยเออน่ะเพราะว่า Neverfull อะมันลุคแบบ casual เนอะมันแบบมันเป็นกระเป๋าที่แบบเหมือนถุง แล้วมันแบบโอนเอ็นโอนเอ็น
มันดูเกลื่อนด้วยแหละ
เออเออ
Neverfull แต่ว่าคนก็แบบนิยมใช้เพราะแบบชื่อของมันก็แบบ Neverfull เนาะมันจุของได้เยอะ
อ่า ใช่ใช่
คนก็แบบชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถามว่าเราชอบไหมเราก็ชอบอะแหละแต่พอดีว่ามันไม่มีสีที่เราอยากได้เออ
เออเออ <laughs> อืมใช่ นะ
มันติดแค่ตรงนั้นแหละถ้ามันมีสีที่เราอยากได้ก็คือ Neverfull ก็จบเพราะราคามันก็ถูกกว่านี้ด้วย
Neverfull เพราะว่า ใช่มาไหนๆก็พูดถึงเรื่องราคาแล้ว ราคาตัวนี้เสียเงินไปเท่าไหร่
บอกได้เหรอคะ
บอกได้
<laughs> ราคาตัวนี้นะคะซื้อมาจากช็อป Emporium ก็ 93,000 บาทค่ะ
93,000 บาท
ถามว่าแพงไหมแพงนะ
แพงอันนี้ถือว่าแพงเพราะว่าเป็น canvas เนอะไม่ได้เป็นหนัง่แท้ด้วยแล้วก็
ใช มีหนังกรุบกริบแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
canvas มันก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือแบบมันก็ไม่ต้องดูแลแบบอะไรเยอะ
ใช่มันทนทนมาก
อืม
ทนแบบว่าเอาเล็บข่วนก็ไม่เป็นรอยเนาะแล้วก็แบบเวลาเลอะอะไรก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆอะไรเงี้ยเช็ดเช็ดก็ได้อืมแล้วแบบ canvas ราคาหลุยขึ้นแรงมากจะบอกว่าขึ้นแรงมากจริงๆ
ขึ้นทุกปี
ทุกคน
คือเราเช็คใบเนี้ย ปีที่แล้วยังแบบ80,000อยู่เลยนะ 83,000มั้ง
อืม อืมอืม
แล้วปีเนี้ยมา93,000ฮัลโหล10,000แล้วปีหน้าไม่ถึงแสนหรอเอาดี
เออ จริงราคาขึ้นแบบแรงมากแล้วก็ใบ GM เนอะ
เออ
97,000อีก3,000ก็แสนแล้ว
เออพูดถึง GM GM มันใหญ่เกินไปอ่ะ
GM ใหญ่มากเหมือนแบบเหมือนพร้อมย้ายย้ายหอย้ายหอ
พร้อมหนีตามผู้ชายไปนั้นนะคือขนของเสื้อผ้าอะไรได้หมดคือไปเที่ยวอะได้เอออันนั้นน่ะ
<laughs> เอ อ อืม
แต่เนี้ยคือ ใส่ของที่ใช้ในชีวิตประจำวันอะโอเค
ใช่แต่เนี้ยและอีกข้อดีอย่างหนึ่งคือไซส์เนี่ยมันใส่ของกำลังดีใช่ไหมถือก็ดูกำลังดีเนอะไม่เทอะทะ
ใช่ ใช่ใช่มันถือได้มันน่ารักนะมัน
จริงๆถ้าเกิดไปงานออกงานอะไรมันก็ถือได้
ถือแบบหรือจะคล้องแขนอย่างนี้ก็ได้ไงใช่ไหมล่ะ
อืมมันไม่ได้ดูแบบว่า casual จ๋า
ใช่มันได้หลายลุคอะ
อืม
ถ้าเราแบบอยากสบายๆก็สะพายก็ได้ข้างหลังเห็นปะ
อืม ข้างหลังอะไร
ตรงก้นมันนี่มันก็จะเป็นแบบสีโทนอืม
อ๋อ ชอบมีความชอบแบบรอยต่อแบบว่ารอยต่อแบบดอกไม้ลงตัวนะฮะ
ใช่เขาเย็บตัดโอเคนะ
ใช่ไม่ได้บอกว่าดอกไม้บูดเบี้ยวนะครับผมนะ
ใช่อย่างนั้น
คือ
อย่างนั้นก็น่าเกลียดไปไหมอะสำหรับหลุยส์
ใช่
Vuitton ยังไงก็ไม่เอาครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คือ93,000นี่ก็คือแบบใบ
ถูกไม่ไหวนะ 93,000ถ้าทำอย่างเงี้ย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะจ่ายขนาดนั้นแล้วแบบดอกไม้ไม่ต่อกันนี่ก็ไม่ได้
จริง ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดแบบสีทองเนาะสลักเป็นแบบ
อืม
LouisVuitton
อืมแบบ สวยงามมากนะอันนี้ก็เป็นใบแรกมั้ย LouisVuitton ใบแรกเลยไหม
ใบแรก
อืม
ใบแรกที่ซื้อแบบจุกขนาดนี้
ซื้อแบบจุกขนาดนี้
จริงๆก็อยากได้กระเป๋าสตางค์นะ
<laughs> โอ้ย
เออจริง
ก็ต้องโดนเพิ่มป่ะ
ก็คือวันแรกที่เราไปเราไปดูเราตั้งใจไปดูกระเป๋าสตางค์แหละแต่พอมันไม่มีปุ๊บเราก็แบบไหนๆก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามแบบเออมีใบ
อืม อ่า
tote แบบ Neverfull ไหมเพราะว่า
อืม
Neverfull มันแบบวัยรุ่นใช้อะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้
อืม
<laughs> แต่ว่ามันไม่มี
<laughs> แต่เราไม่รุ่นแล้วนะ
พอมาดูอายุเราแบบ ไม่รุ่นแล้ว
ไม่รุ่นแล้ว
จริงแต่อย่าบอกเลยว่าอายุเท่าไหร่เนาะ
<laughs>
รู้แล้วก็จะตกใจก็นี่แหละใบนี้แหละมันเหมาะกับเราแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนแล้วกระเป๋าตังค์ตอนแรกบอกว่าต้องเอาเป็นสีน้ำตาลด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าใครบอก
เพราะว่าสินแสบอก
สินแสเนาะสินแสแบบไม่ขอเอ่ยนะ
<laughs> สินแสมิกเซอร์บอก
สินแสบอกต้องใช้กระเป๋าสีน้ำตาลเราจะได้ปังคือเอาจริงๆก็อยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์มานานแล้วแล้วก็แบบกระเป๋าถือด้วยแหละ
อืม อืมอืมเพราะว่าใช้เยินจริงๆถ้าเกิดใครเห็นสภาพของนางนะโอ้โหมันจะเยินมากๆเยินแบบ
มันซื้อใบ อุ๊ย มันหลายปีแล้วนะไม่เคยเปลี่ยนแล้วไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแต่วันนั้นที่เรามาเจอคุยกันเนาะก็แบบนั่งคุยกันอยู่ข้างล่างใช่ไหมว่าแบบเอออยากได้กระเป๋าสตางค์มามีทำไงดีวะ
อืม อืม อืมอืม ใช่ จากกระเป๋าสตางค์สู่ on the go ปังจริง
ก็ใส่ตังค์ในนี้แหละไม่มีตังค์ซื้อกระเป๋าตังค์แล้วค่ะ
ๆวันนี้เราก็ให้ยนโฉมกับ On the go ของ Smart นะครับผมนะแต่เพียงเท่านี้เนาะเนี่ยนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งนะการเลือกซื้อกระเป๋าแต่ละคนอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์เนอะขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็จุดประสงค์อะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแล้วแต่คนชอบเลยอืม
ใช่ ใช่ แล้วแต่คนชอบ บางคนอาจจะแบบอุ๊ย ใบนี้แบบใหญ่เกินไปไม่เหมาะกับฉันมันอยู่แต่ว่าเราใช้งานยังไงมากกว่า
อืมใช่
ถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้งานมันก็ไม่คุ้มอ่ะซื้อมาเพื่อ
อืม เออ <laughs> จริงใช้มาแล้ววางอยู่ในตู้
ใช่ปะ ใช่ซื้อมา
เหมือนคนแถวนี้
<laughs> เหมือนคนแถวนี้นะคะวางเต็มตู้ไปหมดนี่ฉันแอบเห็นหมดเรียบร้อยนะคะ
นะก็เท่านี้แล้วก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสองคนขอตัวลาไปก่อนกับกระเป๋า on the go นะครับผมถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ย ถ้ามีกำลังพอแล้วรีบซื้อเลยก่อนที่มันจะขึ้นอีกเพราะถ้าขึ้นอีกเราก็จะรู้สึกว่าเสียดายน่าจะซื้อตอนนั้นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบว่าสายไปแล้วราคามันขึ้นไปแล้วแล้วมันลงยากแทบจะไม่ลงเลยทีเดียว
มันไม่ลงอ่ะเท่าที่ดูมาคือแบบ
อืม
มันขึ้นทุกปีอ่ะคืองงมากมันจะขึ้นอะไร
อืม ใช่ <laughs> นะวันนี้ In the Mix Online และก็ Smart นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะรอบหน้าจะมาแกะกล่องอะไรพบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
In the mix.